ตัวนี้เห็นแชร์กันใน Facebook เป็นกางเกงใน ไม่ใช่เป็นกางเกงในสิ เป็นผ้าอนามัย Sailor Moon แกะรีวิวเลย เป็นของยี่ห้อ Felicia ทั้งหมดมี 4 ชิ้นนะคะ นี่เขามีตาตรงนี้ให้ด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตาตรงนี้ด้วย ก็มี 4 ชิ้นแผ่นใหญ่ๆออกมาเลยนะ ลองแกะดู เสริมพลังปกป้องการซึมเปื้อน 360 องศา ของญี่ปุ่น เหมือนแพมเพิร์สเลยอ่ะ อันใหญ่มาก นี่มันแพมเพิร์สนี่ <laughs> ก็จะมีเป็นอันนี้ก็คือจะเป็นลาย Sailor Moon ลายคาถาของเขาตัวแปลงร่างเนาะ แล้วก็เป็นกางเกงแบบยางยืดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คงจะฉีกได้เนาะ ก็ยืดได้เยอะไหม จะลองยืดดู ก็ยืดได้พอสมควร น่าจะประมาณ โอ้ ก็เอวประมาณ 36 37 ก็น่าจะได้นะ แล้วก็เหมือนแพมเพิร์สเลยค่ะ แต่เขาไม่แผ่นเขาไม่ได้หนามากนะคะ ไม่ได้หนาเหมือนแพมเพิร์ส นี่มีขอบปกป้อง <laughs> ขอบปกป้องด้วย อันนี้ก็คงไม่ได้ใช้ ก็น่ารักดี เป็นกางเกง ใช้แล้วทิ้งเลย เขามีสีแดงๆเอาไว้เผื่อเวลาแบบห่อทิ้งเนาะ ก็คงจะอารมณ์ประมาณแบบ พับมา แล้วก็ ห่อปิดอย่างนี้ไหม น่าจะอารมณ์ประมาณนี้ Sailor Moon อ๋อ นี่เขามีขนาดด้วย ได้ถึง 41 42 29 29 ถึง 41 นิ้วเลย อันนี้ไซส์ L นะคะ น่ารักก็คงจะเก็บไว้ นั่นแหละค่ะ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะ